โอเค monster สี่ดาวที่เราควรมีติดบ้านไว้หรือติด ไอ ดี ไว้ในกรณีที่เรามีทีมพื้นฐานแล้วหัวน้ำเอยโจ๊กลมเอยโอนิโมชะธาตุธาตุไฟเอยอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะทีเนี้ย monster สี่ดาวอันเนี้ยในมุมมองของวันเท่านั้นนะอันเนี้ยในมุมมองของวันเท่านั้นนะครับผมอันดับแรกครับมาพูดถึงตัวของธาตุไฟกันก่อนตัวของธาตุไฟเองอะ monster ที่ควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ <coughs> ลาพีชธาตุไฟครับคือหลายคนบอกเฮ้ยจริงๆลาพีชไฟมันเอามาใช้อะไรบ้างพี่มันมันเก่งไหมจริงๆอ่ะตำแหน่งของลาพีชไฟอ่ะเป็นตัวที่ burst damage ได้แรงมากลงหอได้หอ normal ได้นะครับผม necro ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นสามารถลง บี เจ สี่ ได้หรือสามหัวได้นั่นเองครับตัวนี้เก่งมากๆถ้าใครที่แบบเฮ้ยผมมีตัวนี้จริงๆก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ที่เก่งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะตัวนี้สำคัญมากๆนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับผมอ่ะก็เป็นอันนี้จะพูดเป็นทีละท่าแล้วกันนะครับเผื่อใครที่มีนะเผื่อใครที่แบบเอ้ยพี่ผมมีพวกนี้ว่ะผมเอามาปั้นได้ไหมอย่างเงี้ยตัวต่อไปก็คือแส้ไฟครับ แส้ไฟความสามารถของน้องคืออ่า lead นะครับ lead เนี่ยมันสามารถเอามาเพิ่ม cri เป็นเป็น lead cri เนี่ยให้เพื่อน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ lead ตรงนี้สำคัญมากในการที่เราจะลงสามหัวโซโล่นะครับหรือทีมนี้อ่าทีมนี้นะครับเห็นไหมทีมรอยแยกนั่นเองครับตัวของแส้เองอ่ะนอกจากลงสามหัวแล้วอ่ะน้องยังสามารถที่จะเอามาลงการตีคนได้ด้วยตีแรงตีเจ็บนะครับตัวนี้สำคัญมากๆอันนี้คือตัวที่สองถ้าเป็นธาตุไฟนะแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมตัวต่อมาตัวที่สามนะครับผมอันนี้เชียร์มากๆอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็น the best เลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะอันนี้คือเป็น the best เลยครับก็คือตัวของเมียธาตุไฟเมียไฟอ่ะมันจะมี passive ที่ดีมากๆคือในกรณีที่ตัวของน้องตายเวลาน้องตายปั๊บเนี่ยน้องจะเป็นการล้างสถานะแดงนะครับผมน้องจะเป็นการล้างสถานะแดงให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยเพื่อนๆล้าง buff แดงทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นจะเป็นการ heal ด้วยอ่าล้าง buff แดง heal ได้ด้วย very good เลยครับเพื่อนๆตัวเนี้ยเวลาที่จะเราจะเอามาเล่นเนี่ยเราจะมาต่อจิ๊กซอว์ของสามหัวอ่าอันนี้สำคัญมากๆนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับอืมแล้วก็ต่อมาอันนี้จริงๆมันมีตัวแทนอยู่แล้วอันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่ไม่เชียร์ให้เลือกนะอ่าอันนี้ไม่เชียร์ให้เลือกครับผมมีแค่นี้นะครับมีแค่สามตัวมีเมียไฟอันนี้ตัวแรกอันนี้ค่อนข้างเชียร์นะครับผมแส้ไฟเป็น lead เชียร์นะครับผมแล้วก็ตัวของลาพีชหรือเป็นตัวของแอสตาอันนี้เชียร์สามตัวธาตุไฟผมเชียร์มากๆทีนี้มาพูดถึงตัวของธาตุน้ำกันบ้าง ธาตุน้ำถ้าเป็นสี่ดาวนะครับผมมีตัวไหนบ้างที่มันสามารถเอามาเล่นระยะยาวได้แล้วก็เก่งมากๆนะครับผมอ่ะอันดับแรกจากบูมเนี่ยอันนี้คือจากถ้าเรามีจักรแล้วเราสามารถเลือกบูมได้ถ้าเรามีบูมเราสามารถเลือกจักรได้แต่ว่าจริงๆอ่ะไอตัวของจักรน้ำเองแอบไม่เชียร์จะเชียร์เป็นตัวของบูมบูมธาตุน้ำมากกว่าแอบเชียร์เป็นบูมธาตุน้ำมากกว่าถ้ารักเลยจะเชื่อคุณเอาผมไปขายคุณเยไหมเลยจะเชื่อ แอบเชียร์นะครับผมบูมเนี่ยผมแนะนำเป็นบูมน้ำถ้าเรามีจักรแล้วนะอาจจะเป็นจักรไฟก็ได้หรืออาจจะเป็นจักรน้ำก็ได้แล้วเราเอาบูมน้ำได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องมี monster พวกพื้นฐานก่อนนะอย่างพวกผัวน้ำอะไรแบบประมาณนี้เป็นต้นตัวเนี้ยเล่นระยะยาวได้ค่อนข้างเยอะมากๆเยอะแบบมากๆจริงๆนะครับโกเลมได้มังกรได้เนโคได้รวมถึงสามหัวก็ได้เหมือนกันครับแบบเยอะมาก เยอะจริงๆตัวนี้ไปไปได้แบบค่อนข้างอาราวมากๆเพื่อนๆตัวนี้เก่งมากๆนะอันนี้คือตัวแรกนะครับผมตัวต่อมาตัวที่สองนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับตัวนี้คือเรียกได้ว่าแบบทำหลายคนหัวร้อนมาแล้ว <laughs> ตัวนี้ทำหลายคนหัวร้อนมาแบบด่าเกมแบบหนักมากสลัดน้ำครับตัวนี้มีความเก่งมากๆก็คือตัว skill ที่สาม skill ที่สามของน้องเนี่ยหนึ่งก่อแตกได้เป็นการก่อแตกหมู่สอง turn นะครับก่อแตกระดับสองบ้าบอ <laughs> ก็แตกสอง turn นะครับ buff ดาบสอง turn อันนี้เป็นตัวเดียวในเกมที่สามารถทำก่อแตกหมู่ได้แล้วก็ buff ดาบได้ด้วยอันนี้คือแบบ the best เลยครับเก่งมากๆแอบเชียร์ให้มีติดบ้านไว้นะครับผมเก่งเก่งจริงยอมรับนะฮะเอออันนี้คือ the best the best จริงๆนะครับผมอ่ะอันนี้คือตัวที่มีธาตุน้ำเนี่ยผมเชียร์อยู่สองตัวจริงๆอ่ะมันมันมีมากกว่านี้แหละแต่ผมมองว่าสองตัวเนี้ยเป็นเป็นสองตัวที่รู้สึกว่าได้มาช่วงเริ่มต้นเนี่ยคุ้มค่าต่อมาครับผมก็คือ monster ธาตุลม monster ธาตุลมเนี่ยออกจะแบบมีหลากหลายตัวหน่อยแต่จริงๆผมเชียร์อยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับตัวแรกอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือตัวอนุบิดอนุบิดธาตุลมเนี่ยเวลาที่เรามีน้องเนี่ยเราสามารถเอามาต่อตัวของจิ๊กซอว์ในเรื่องของไอ้ทีมนี้ได้นะครับผมอ่าทีมฟาร์มของสามหัวได้ใครที่มีอนุบิดลมจะมีเขาเรียกว่าจะทำสามหัวได้ง่ายกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะอย่างผมอ่ะผมเลือกอนุบิดลมมานะอืมอย่างผมผมเลือกอนุบิดลมมานะเพื่อนๆอ่าโอเคไหนให้ดูนะครับ <coughs> มันจะมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งอะครับที่ที่ให้เราเลือกสี่ดาวใช่ไหมอ่ะผมเลือกอนุบิดลมมาเพราะว่าตัวของอนุบิดลมเนี่ยเวลาที่มันตายแล้วมันกลับมาเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับตายแล้วกลับขึ้นมาเกิดมาเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรูด้วย skill ที่สองซึ่งการโจมตีด้วย skill ที่สองเนี่ยจะทำให้ศัตรูเกิดเคสของประทับตาแล้วประทับตาเนี่ยมันทำให้ damage แรงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเวลาที่เอ่ออีตัวของบอสสามหัวเนี่ยโดนเกาะแตกโดนประทับตาไปแล้วเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นมากนะครับผมคือเอาง่ายคือเราสามารถเคลียร์ในเรื่องของ wave แรกเนี่ยสบายมากโอกาสจะ fail จะน้อยมากๆเลยอันนี้สามารถลง บี สี่ ได้ง่ายมากนะทั้งทั้งที่ rune ของของตัวโอดินไฟอ่ะไม่ต้องแน่นเราสามารถลงจบได้ง่ายมากนะครับประมาณนี้อันนี้คือเป็นตัวที่สำคัญมากๆสำหรับตัวของ บี เจ นะครับใครที่มีตัวนี้กับใครที่ไม่มีอ่ะจะเห็นผลต่างกันแบบต่างกันยับนะต่างกันจริงๆนะครับผมเรื่องของการเหมือนคล้ายๆกับ หนึ่งเลยเรื่องของเอ่อ turn order ต่างๆที่จะออกแบบแอนิเมชันของบอสแอนิเมชันของทีมเราที่ออกแตกต่างกันออกไปเรื่องของ damage จะเห็นภาพได้ชัดชัดมากๆอันนี้คือตัวแรกนะครับที่ผมเชียร์คือเชียร์มากๆใครที่ไม่มีติดบ้านไว้เนี่ยคือแบบนายแม่งพลาดละของดีบอกเลยตัวเนี้ยแล้วก็ตัวที่สองครับอันนี้เชียร์มากๆก็คือตัวของลุงเถื่อนธาตุลมหลายคนบอกเฮ้ยลุงเถื่อนธาตุลมมันเก่งแล้วครับผมมันมันเก่งมากๆครับลุงเถื่อนธาตุลมเนี่ยจะโดดเด่นในการลงหนอนสีมากๆหนอนสีตีคนนะครับตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีการในเรื่องของ buff buff มาครับ Buff ในเรื่องของ skill ที่ สาม มาครับ skill ที่สามอ่ะจะเป็นการตีหมู่เพื่อนๆ skill เนี้ยตีหมู่พอไม่พอสามารถสร้าง buff ดาบได้ สร้าง buff speed ได้ทำให้ monster ที่ตีแรงตามค่า speed เนี่ยจะชอบตัวนี้มากเพราะว่ามันมีทั้งสอง buff ทั้ง buff ดาบแล้วก็ buff speed และที่สำคัญไปมากกว่านั้นอ่ะไอตัวเนี้ยเองอ่ะจะทำให้ตัวของน้องเองอ่ะติดสถานะบ้าระห่ำพอเกิดเคสบ้าระห่ำปั๊บเนี่ย damage ทุก skill ของมันเนี่ยจะแรงขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความสามารถพิเศษของน้องครับ ตัวนี้บอกเลยว่า the best the best จริงๆ เก่งมากๆ ใครที่จะลงหนอนสีต่างๆเนี่ยถ้ามีตัวนี้ติดไว้นะคือแบบยิ้มได้เลยครับ เป็นตัวที่เก่งมากอ่ะ แต่ว่าแอบเชียร์ให้ skill เต็มนะครับ ถ้า skill ไม่เต็มเล่นยากมาก ถ้า skill ไม่เต็มเล่นยากมากๆนะครับผมตัวของธาตุลมนะครับหลักๆผมก็จะเชียร์ประมาณนี้แหละ มีอยู่สองตัว ส่วนมากจะโมเมนต์ไปทางธาตุไฟมากกว่านะครับผมอ่ะ อันนี้อาจ